สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บโอ้โห
บ
วันนี้อยู่ Nx Gallery ครับโอ้โหตั้งแต่แนะนำตัวเลยครับ
อ่ะ ครับผมแอมแมนครับ เราอยู่ที่ Nx Gallery นะครับ ปัจจุบันมีลาดพร้าว เจ็ดสิบแปด กับ บี ที เอส อาร์ ดี แล้วก็ช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับผม
มาทุกครั้งมีแต่โปเกมอนนะครับวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
อ่า
มา Magic Gathering กัน
อ่าครับผมก็ N X นะครับเป็น ดับเบิลยู พี เอ็น Premium ด้วยนะครับ เพราะ Magic ของเราเนี่ยมีทุก choice ทุกชุดให้เลือกกันเลยครับผม
อันนี้คือยังไงครับชุดนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
ไหนลองเล่าไง
ชุดนี้นะครับชุดใหม่ล่าสุดนะครับ ชื่อ Innistrad Crimson Vow นะครับ เป็นชุดที่เน้นแวมไพร์เป็นหลักนะครับผม
ชุดนี้นี่ไฮไลท์เลยครับ เขาเรียกว่าเปิดแล้วรวยครับ
อ่า อ่าใช่ถูกต้องครับ
อ่าแต่ก่อนจะเปิดแล้วรวย เราต้องมาดู product ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
<laughs>
เดี๋ยวต้องให้ทางคุณแอมนะครับ แนะนำก่อนว่า product อันไหนเปิดแล้วรวย
ได้เลย
อันไหนเปิดไว้เล่น
โอเคครับ ก็อย่างอื่นเลย อันที่เข้าใจง่ายที่สุดเนาะเป็น Commander Deck นะครับผม อันนี้เป็น deck พร้อมเล่นนะครับผม ให้เล่นกันแบบ
อืม
อี ดี เอช หรือ Commander นะครับผม ดีมาก ๆ ทั้งสอง deck เลย deck นึงเป็น Vampire deck นึงเป็น Spirit นะครับผม
อ่า
ทีนี้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพวก Booster แล้ว ซึ่ง Booster เนี่ยมีแบ่งหลายอย่างมากเลย
อืม
ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยอ่ะ Pre-release ก่อนนะครับผม อันนี้คือ Pre-release นะครับ ดีไซน์มาให้สำหรับเล่นนะครับผม
อืม
ในนี้เนี่ยจะมี หก Draft Booster แล้วก็ หนึ่ง Promo นะครับผม
อื
ใช้สำหรับเล่นเล่นแบบ
ม
seal นั่นเอง seal ก็คือแกะมาหกซองแล้วเล่นเลย อันนี้สำหรับเล่นนะครับผม ใครที่อยากลุ้นมาดูต่อกันนะครับผมใครที่อยากลุ้นนะครับ
อ่า
เรามี Product Line สาม ตัวด้วยกันนะครับ หลักๆเลย อย่างแรกคือ Draft Booster นะครับผม Draft Booster จะเป็นกล่องอ้วนสุดนะครับแบบนี้เลย
อ่าฮะ
ใครสังเกต อ่า มันจะมีเขียนข้างล่างนี้ครับ Draft Booster Box นะครับ ในนี้เนี่ยประกอบไปด้วย สามสิบหก ซองนะครับผม ดีไซน์ไว้สำหรับเล่นอีกแล้วครับผม เล่นยังไงเอ่ย
อ่า
เล่นก็คือสามารถ อ่า seal ได้แบบนี้นะครับ หรือว่า draft เขาเรียกว่า booster draft ก็คือตั้งวงกัน
อืม
แปด คน เปิดซองอะไรก็แล้วแต่ ก็คือดีไซน์มาสำหรับ draft และเปิดแบบประหยัด เพราะว่าซองหนึ่งอ่ะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทเท่านั้นนะครับต่อซอง
อ๋อ
booster box หนึ่งประมาณ สามพันห้าร้อย บาทครับผม ทีนี้ใครที่ชอบเปิดลุ้นต้องเป็นตัวนี้ครับผม ตัวนี้เป็น product ใหม่นะครับ ตัวนี้เรียกว่า Set Booster นะครับผม Set Booster เนี่ยประกอบด้วย
อื ม
สามสิบ Booster Pack นะครับผมบล็อกหนึ่งประมาณ สามพันแปดร้อย บาท ซองหนึ่งจะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับผม อันนี้ก็หาได้ทั่วไปนะครับผม
อืม
ใครที่ชอบเปิดลุ้นต้องเป็นอันนี้ เพราะอันเนี้ยมันมีการ์ดที่ในนี้ไม่มี
อ๋อ
แล้วก็มีการ์ดชุดเก่าๆที่เรียกว่า The List อีกด้วยนะครับผม
ลิสอ่า
ซึ่ง The List เนี่ยก็มีราคาแพงด้วย และสุดยอดไฮไลท์ของวันนี้เลยก็คือ Collector Booster Box นะครับผมอ่ารูปแบบกล่องจะเป็นกล่องเล็กแบบนี้นะครับ ไม่ใช่รุ่นนี้นะครับอ่าจะเป็นกล่องแบบนี้อันแค่นี้เองนะครับผม
กล่องเล็กๆนี่ราคาก็ไม่เล็กนะครับ
ใช่ อันนี้ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่มีแค่ สิบสอง ซองเท่านั้นนะครับผม
อ่า
อ่ะยิ่งเล็กยิ่งแพงเนาะเมจิกยิ่งเล็กยิ่งแพงนะครับผมอ่ารูปแบบซองจะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้คือ Collector Booster Pack นะครับผม ใครที่ชอบสะสม ใครที่ชอบเปิดลุ้นแนะนำอันนี้ เพราะว่าในเนี้ยเป็นฟอยล์เกือบทุกใบเลย
อ่า
ครับผม และที่สำคัญเนี่ยไอ้ทำไมถึงเปิดแล้วรวย คนหาโซลินกันครับผม โซลินมากอฟเนี่ยร่างใหม่นะครับผม มันจะมี art พิเศษเขาเรียกว่าโซลิน Fang Showcase นะครับผม ซึ่งโซลินตัวนี้เนี่ย
อ่าฮะ
คนที่ออกแบบการ์ดเนี่ยคือคนวาด Castlevania นั่นเอง อ่าทุกคนต้องรู้จักแน่นอนนะครับ Castlevania หรือว่า Dracula X เนี่ยทำให้การ์ดโซลินตรงเนี้ยมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น บาท
วันนี้เราจะมาลองเปิดกันนะครับวันนี้เราจะมาเปิดนี่เลยครับอันนั้นนี่เลยครับ set booster นะครับวันนี้เราจะมาเปิดกับอะไรครับอันนี้
อ่า Collector Booster นะครับมีสามซองด้วยกัน
เอาละก่อนที่เราจะมาเปิดกันนะครับนี่เลยวันนี้ก็ทางบริษัทนะเขาส่งมาให้นะครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูหน่อยนะครับ
<laughs> โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับเรียก welcome นะครับ welcome ของชุดนี้นะครับก็ของพี่โบครั้งที่แล้วก็ได้มากล่องหนึ่งนะครับกล่องชุดใหม่มาก็ได้มานะครับเอาละ
อืม อืม โอ้ข้างหน้ามีคราบเลือดด้วยไว้เป็นชื่อชุดเนาะ Crimson Vow โอเค
เป็นชื่อชุดก็มีคราบเลือดนี่ก็บ่งบอกเลยครับว่าอันนี้คือชุดแวมไพร์
อ่าใช่
อ่าอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับเอาละแล้วเราเปิดข้างมาปุ๊บ โอ
เฮ้ย
้
เฮ้ยอ๋อบัตรเชิญงานแต่งนี่ไงโอลิเวียกับเอ็ดการ์มากอฟนะครับผมเป็นบัตรเชิญงานแต่งโอ้โหสวยงาม
โอ้โห อ่านะครับอันนี้ก็เป็นการ์ดนะครับอ๋อมีนี่ด้วยครับ
อ่า โอ้อย่างสวยอ่ะ
มี
เฮ้ย token
นี่โทเค็นให้ครับโอ้โห
token แวมไพร์
ข้างหลังก็
อ่าเป็น double face แบบนี้เรียกว่าเป็น double face token นะครับจะเป็นโทเค็นสองหน้าเฮ้ยสวยมากๆอ่ะบัตรเชิญยังสวยเลยพี่
บัตรเชิญก็สวยการ์ดก็สวยครับ
เอ้ยแล้วมากับอะไรอ่ะ
ข้าง ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแวมไพร์นะครับเป็นโทเค็นแวมไพร์หนึ่งหนึ่งนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยครับก็จะเป็นโทเค็นนะครับในส่วนของ
อ่า
human นะครับ
อืม
เป็นตัวหนึ่งหนึ่งเหมือนกันเนาะโอ้โหสวยมากนะครับเอาละครับเรามาดูนะครับว่ามีอะไรอีกไหมโอ้โหแก้วครับก็จะโอ้โหนี่
อืม อ๋อสลักชื่อชุดนะครับผม
ตลาดชื่อชุดด้วยอือหื อ
Innistrad Crimson Vow
มีมีอะไร
อะไรอ่ะเต็มไปหมดเลย Gentle Hand Wash อ๋อก็คือแนะนำวิธีการใช้แก้วนะครับ
โอ้โห อ๋อ เราก็ตกใจนึกว่าโอ้อะไร
Hand Wash Only นะครับผมเหมือนมีใบอะไรไม่รู้อ่ะพี่อยู่ข้างใน
มีใบเราต้องรื้อค่อยๆรื้ออะไรเอ่ย อ๋อนี่เลยครับถึง
Spirit Channel โอ้โดยเฉพาะเลยพี่โคนพรีเมียม
โอ้โห พรีเมียมสดๆคือจริงๆ
อย่างดีอย่างดี สวยสวยพี่
ของพวกนี้มีมูลค่าหมดเลยครับ
เอ้ยชอบนอกจากมูลค่าทางใจนี่โดยจัดมาเพื่อเราโดยเฉพาะเลยนะพี่
เก็บ ใช่ครับอันนี้แบบจัดมาเลย
เออ
เอาละของจริงอันนี้ไฮไลท์ของเราวันนี้ครับมาเลยครับเราจะรวยไม่รวยกันวันนี้เลยครับตรงนี้เอาละครับอันนี้นะครับเราจะมาเปิดกันนะครับโอนนานถามหน่อยครับถ้าซื้อ set booster กับ เอ็น เอ็กซ์ จะได้อะไรครับ
พลาดไม่ได้นะครับผมทุกคนจะต้องได้นะครับผมเป็นบล็อก promo by บล็อก promo เนี่ยนี่
นี่เลยเป็นไรครับคุณแอมอธิบายเลยครับอันนี้
Castle Castle Dracula นะครับจะเป็นงานเฉพาะ by box promo เลยนะครับเป็น skin พิเศษนะครับเป็น land ที่สามารถใช้ได้สำหรับทุก deck ที่เป็นแวมไพร์เลยนะครับผม
โอ้ เอาล่ะมือสั่นละมาฉีกกันเลยครับตรงนี้มาอันนี้คือโซลินอยู่ในนี้
โซลินมีโอกาสได้ครับผมอ่ะ
โซลิน
แล้วก็ชุดนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมชุดนี้จะมี box topper ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า box topper คืออะไรพี่เปิดมาปุ๊บเห็นปั๊บเลย
อ๋อมีด้วย
นี่คือ box topper นะครับผม box topper จะสุ่มการ์ดมาให้ สิบเจ็ด แบบนะครับใน สิบเจ็ด แบบเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ใน Dracula Series นะครับผมหาได้จากอันนี้เท่านั้นนะครับผม
โอ้ เดี๋ยวอันนี้เราแกะสุดท้ายเอาล่ะครับวันนี้โซลินครับเราจะรวยเงินแสนจะอยู่ในกระเป๋าเราหรือไม่โป๊ะพระนี่เลยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้การแรกใบแรกนี่อะไรครับอันนี้
เรียกว่าเป็น art card นะครับผมก็มีโอกาสได้ลายเซ็นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผม
อ๋อห้าเปอร์เซ็นต์ลายเซ็นโอ้ได้มาอย่างนี้เลยโอ้
ใช่ครับ สวยงามครับสามารถเก็บสะสมได้
ทำไมมันเปิดมาเป็นเบลเพนเหมือนกันเลย รูปเดียวกัน
สามารถ สามารถเก็บสะสมได้นะครับ จะมี running number อยู่ด้วยครับ
อ๋อมี run number ด้วย
ใช่
อันนี้เราค่อยๆเปิดนะครับปุ๊บ
การ์ดด้านหน้าก็จะเรียงเหมือนเดิมครับ เป็น common ก่อนนะครับผมแล้วก็เป็น
อ๋อ
uncom ถ้าได้ The List ก็จะอยู่หลังๆเหมือนกันครับ
มาค่อยๆเปิดครับมา อันนี้เราก็จะไล่นะครับมาช้าๆอ่าอ๋อ
อ่า เริ่มมาแล้ว อืม อันนี้เป็น showcase นะครับ เรียกว่า Fang Showcase ก็กรอบจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆเขี้ยวแดคูล่านั่นเองนะครับผม
อันนี้คืออัตราส่วนการเปิดทั่วไปก็จะหายากขึ้น
ใช่ใช่ครับผม
นะครับเอาละมาไปกันต่อครับ
uncom เยอะมากเลยอะบอกแล้วบอกว่าลุ้นแบบไม่รู้เลยอะว่าอะไรจะมาก่อนมาหลังครับสำหรับ set booster
คือเราเราหาเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นอะไร
ใช่ใช่นี่ปาอ้าว
ฮะแล
rare มาแล้ว rare มาแล้ว
อ๋อ
Dig Up Dig Up rare อันนี้ก็
มาละ นิกอัพแล อาฟอย
เอาเป็นฟอยล์นะครับผม foil common อยู่ครับ มีอีกไหมอ่าอันนี้เป็นการ์ดชุดเก่าเห็นไหมมันจะมีการ์ดชุดเก่ามาด้วย
อ๋อ
อันนี้ก็เป็น The List นะครับ เอ็ม สิบห้าขวามือนะครับผม
อ๋อ
จะเป็นการ์ดที่ไม่อยู่ในชุดปกตินะครับผมซึ่ง The List เนี่ยแต่ละชุดแต่ละ set booster ก็มี unique card ของเขานะครับมาจากไหนบ้างสามารถติดตามได้ในเว็บนะครับ
อันนี้คือเขาจะรี reprint มาให้เราใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะมีการ์ดเก่าๆ reprint มาให้ครับผมอันนี้เรียกว่า
อื
The List แต่ว่าจะดีไม่ดีในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ม เอาล่ะมาตอนนี้จะไปไวๆแล้ว common uncom ไม่สนละ
อ่า
เรามาลุ้นนะมีลายเซ็นหรือเปล่าครับอันนี้หนึ่งสองปุ๊บ
อืม
อันนี้เราจะไปกันไวๆแล้วนะครับ
จริงๆชุดนี้นี่ลุ้นง่ายค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าได้ mythic เนี่ยแทบจะรอดทุกใบเลย มี mythic ไม่รอดแค่ใบเดียวนะครับผม
อันนี้ก็
เฮ้ยได้ rare
เอ้า อ๋อนี่ไงปราสาทปราสาทเดโคล่า
ใช่ใช่ เป็นอันเดียวกันนะครับ เป็นแบบ art ธรรมดานะครับ
เอาละใบนี้เป็นฟอยล์
ขอ rarity หน่อย
อื
อ๋อ foil common
ม งานนี้อะไรครับ
อ่าวิธีเป็นเป็น token token
อ๋ออ๋อโน มาต่อนะครับปุ๊บไม่มีลายเซ็นครับ
อืมเนี่ย uncom จะเยอะมากเลยครับอ๋ออันนี้
โอ้
rare rare มาแล้ว
เฮ้ยแล
อืม เห็นไหมแบบมาอยู่ตรงแบบสล็อตที่แบบปกติแล้วไม่ใช่ rare อย่างเงี้ยครับ
เอ
ก็มีโอกาสเหมือนกัน
อ เจ๋งนะ
ใช่ใช่
จะเสียเงินก็เสียเงินกับบล็อกนี้แหละครับ
<laughs> ลุ้นแบบลุ้นมันๆเลยครับบล็อกนี้
โอ้โห
เอ้ยมาแล้วคาย่าครับผมตัวนี้
เฮ้ย
Planeswalker ตัวแรกนะครับผมคาย่าเนี่ยเป็น Planeswalker ที่ร่ายแค่สามนะครับผม ability เขาจะกลางๆ
โอ้คุ้มแล้ว
ถือว่าดีแล้วนะเนี่ย เฮ้ยออกง่ายออกง่าย
โอ้นี่โทเค็นโอ้โห
แล้วเนี่ยเห็นไหมเราได้มากกว่าหนึ่ง rare ด้วยหนึ่ง mythic หนึ่ง rare set booster เนี่ยเดาคาดเดาไม่ได้
ใช่
แล้วก็เปิดมันมากครับ
โอ้โห
ชุดนี้มีของใช้งานค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็มีของแพงที่เรากำลังหาอยู่ด้วยนะครับ
เออมิติ
เฮ้ยเฮ้ย mythic เอ้ยแต่
โอ้ย
mythic ตัวนี้ <laughs> ห้าดอลก็เรียกว่าเกินค่าซอง แต่ก็ยังไม่ได้แรงมากนะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่าง
ยังไม่แรง
mythic กลางๆแล้วกันนะครับผม
เรามาดูฟอยล์นะครับฟอยล์ฟอยล์เป็น
C เปล่า
สี่โอ้โห
C ก็เป็นหมาป่าธรรมดาอ่า rare อันนี้อันนี้เป็น
อะไร
rare ที่ไม่ได้มาจากชุดตัวเขาเองนะครับ น่าจะเป็นมาจาก Commander นะครับผม
อ๋อมีนี่ด้วยนะครับ
อ่าอันนี้ หาได้เฉพาะใน set booster เท่านั้นนะครับ บางใบเป็น สิบ สิบ ดอลก็มีนะครับผม
โอ้โหอ่านี่เรียกไว้ก่อนเลยครับงงงงเข้ามา
อืม ใช่ โอ้ twin twin อันนี้ราคากลางๆนะครับผม
อ้าว
ส่วนใหญ่ rare เนี่ยจะราคากลางๆนะครับ ถูกถึงหลักร้อยนะครับผม rare แพงๆมีแค่ไม่กี่ใบอย่างที่ผมบอกไปนะครับผม
อึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้แล้วแหละโอ้ยมาพร้อมฟอยโอ้ยโซลิน
เฮ้ย
โซลิน
เฮ้ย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 
เฮ้ย อันนี้สวยสวยสวย
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้หายากด้วย
คือผมอะเคยชุดที่แล้วเปิดลายเซ็นส่วนใหญ่จะเซ็นสั้นๆอันนี้เซ็นชื่อพร้อมนามสกุลเต็มเต็มเลยชื่อพร้อมนามสกุล
อืม เต็มเต็มเลยเออ สวยงามครับพี่
สวยครับสวยสวยสวย
ออกยากด้วย
ออกยากครับอันนี้เก็บไว้ก่อนครับนะอ่ะไปกันต่อครับคุ้มค่า คุ้ม ค่าหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ Wash Away เนี่ยสองสามดอลเลยนะ uncom ใบเนี้ย
โอ้โห
ใบละเกือบร้อยนะ <laughs> Wash Away เนี่ย เป็นใบใช้งานที่สุดยอดนะครับ เป็น uncom ที่แพงสำหรับเซตนี้ครับผม เฮ้
โอ้ยหมาหมา
ย มาแล้ว Cemetery Prowler นะครับ เป็น Mythic Rare สีเขียวที่ราคาค่อนข้างแรงเลยนะครับผม อันนี้เป็น art แบบธรรมดานะครับผม Mythic เปล่า Mythic เปล่า
ใกล้แล้ว Mythic
Mythic เหรอ
M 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 M
มาแล้วครับ Mythic ตัวอะไรเอ่ย
อึ๊บ โอ้โห
เฮ้ย สุดยอด สุดยอด อันนี้ mythic แพงอันดับ สอง ของเซตนะครับผม เป็น Colossal เป็นยักษ์ Cultivation Colossal นะครับผม
โอ้โห
นี่หายาก
รับกันไปเต็มๆเลยครับตอนนี้อ่ะ common ครับมาเปิดเลย ฮะ
เฮ้ย Lightning Bolt เนี่ย
อะไร
The List The List มาอีกใบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยของดี
Lightning Bolt ของดี
อันนี้ของดี
เฮ้ยดีดีจริงดีจริง
ใช่ใช่ใช่ไล่หนึ่งยิงสามครับ ใช้ทุก format นะครับ Modern Legacy ไปหมดเลยนะครับ
โอ้โห
อันนี้ reprint มา เฮ้ย นี่ของดี โอ้โห ออกมาพร้อมอันนี้อะ
เฮ้ยแม่งดี
Cultivator Colossal มาพร้อม Lightning Bolt
ไม่ไม่คือคนเล่นโบราณจะรู้ว่าแม่งมันเทพ
เออเออนี่เก่งกว่าช็อคเนอะช็อคมันไล่หนึ่งยิงสองนี่ไล่หนึ่งยิงสามนะครับผม
โอ้โห โอ้โห Lightning Bolt โอเคมาครับตอนต่อไปครับเราจะไปกันอย่างรวดเร็วทันใจ เอา
เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว อันนี้คือ rare ที่แพงที่สุดในเซ็ตนะครับผม เป็น Horror สีฟ้านะครับผมเก่งบ้าบอมากเลย
อืม ปึ๊บมาไม่มีอะไรไป ไม่มีอะไรแล้วก็ไปกันรัวๆเลยครับตอนนี้
อยากได้ mythic อีกอะ mythic rare mythic foil ได้ไหมเอ้ยแมงมุมมาจาก
เฮ้ย
C อีกแล้วนะครับผมเป็นแมงมุมที่มาจาก
อะไร
วี โอ ซี นะครับ Crimson Vow Commander นะครับ หาได้จากเซต
โอ้
booster เท่านั้นเลยมาแล้วสองหนึ่ง
ปึ๊บและเป็นอ๋อตัวนี้นะครับไปเฮ้ยแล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 
อืม rare foil เหรอพี่
แลแลแลอึ๊
อ่าโอเค โอเค โอเค เรียกว่าโอเค <laughs> ต่อเลยพี่
เจ็บ ปึ๊บโอ้โหไม่มีครับตอนนี้เป็นคอมมอนครับเปิดเลย
อืม โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ารุ่นเก่าอีกแล้ว น้องเห็บ
เฮ้ย
น้องเห็บตัวเก่านะ
โอ้เต็มเพจเต็มเพจ
<laughs> นี่ก็คือ The List อีกใบหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ The List ก็แปลว่าได้แล้วจะรอดไหมก็รอดไม่รอดนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม
โอ้โหนี่ template เก่าครับเก่าครับ
ใช่ใช่
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเลยครับ
เป็นเหมือนแบบ flashback เรื่องราวเก่าๆขึ้นมานะครับ คนเปิดเก่าๆจะชอบกัน
และก็
มายัง
และอึ๊บเฮ้ยตัวนี้ดี
อืม ดีเหรอ
ดีครับสำหรับผมดีครับเล่นสีเขียวครับ
โอเค โอเค
uncom อ่ะเปิดเลยอ่ามา
อ่าใบนี้ที่พี่ preview ไปไงใช่ไหม
อ่าใช่
อ่า เป็นใบขุดนะครับใบขุดหาสองใบที่
อ๋อ
preview กันในใน Spirit Channel ไปนะครับผม
อ่านี่ครับ
มาแล้วอันนี้ของจริงอืม
เป็นฟอยล์ด้วยเป็นฟอยล์เฮ้ยอะไรเนี่ย
The List อีกแล้วคามิกาวะเปล่า
เขามีกว่า
มาจากชุดเก่าๆนะครับ The List จะเป็นรวมการ์ดชุดเก่าๆนะครับ
เก่า
reprint มาให้พิเศษครับผม
ๆโอ้ ยังไม่มาเลยครับ
อ่าอยากเราอยากได้แรงๆแบบ mythic อะไรอย่างเงี้ย mythic foil อย่างเงี้ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะอะไร
ได้ mythic mythic จาก Commander วี โอ ซี นะครับผมอืมตัวนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ย
โอ้
เออเออดีดีดี
โอ้โหอืม
อยากได้ mythic อะพี่
อ่ะ เอ้ย land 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 land
เฮ้ย land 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 ถ้าเปิดได้ land รอดทุกอันนะครับ land ปัจจุบันอยู่ที่แปด
โอ้โห
ดอลนะครับ ที่เรียกว่า slow land พวกนี้จะเป็นสี enemy นะครับผมตอนนี้ที่ออกมานะครับผมรอดทุกใบแน่นอนครับผม
เนาะ อ่ามาต่อกันครับ
อ่า อันนี้
แล
rare ที่มีราคา
แล
foil rare ด้วยเหรอ
แล เออ
เฮ้ย โอ้โห รอด
เฮ้ย
เอ้ย rare แบบเมื่อกี้ฟอย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้อันนี้คืออันนี้ดีจริงอันนี้อันนี้ดีทองทอง
เฮ้ย อันนี้ดีอันนี้ดี ดีเออ เออ
เฮ้ย
อันนี้ดีดี
เฮ้ย ดีดีดี
ดีดี อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ก็เป็น เป็น rare rare ที่ใช้งาน เพราะนั้นใช้งานใบนี้มีราคานะครับผม
โอ้โห
Welcoming Vampire
โอ้ยดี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 
อืม
ฮ่าได้ land ครับ
เฮ้ย land มารัวๆเลยอ่ะ
common ครับไม่มีฮะ
อ่า The List อีกแล้วอีกใบหนึ่งนะครับผม
เอ็มสิบห้า เอ็ม สิบห้าอ่า
อ่า
เราก็จะได้ของแปลกๆเนี่ยครับ
ใช่ใช่เลยพวกนี้เรียกว่าของแปลกๆครับ พวกนี้อยู่ใน The List นะครับ
และอือหือ
อืม เอ็ดการ์เอ็ดการ์มากอฟครับผม
common
อืมหมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะไม่มีหมดแล
โอเคอันนี้ก่อน box topper ก่อน
้วไฮไลท์เลย
box topper
box topper นี่คือยังไงบ้างครับจะสุ่ม
อ่ามีการ์ดการ์ดเป็นเรียกว่าเป็น art แบบ Dracula Series นะครับผมมีสุ่ม สิบเจ็ด ใบครับผม
สิบเจ็ดใบ
เราก็มีโซลินเป็นแบบอ่า Dracula Series ด้วย เรียกว่าเขา Dracula เลยนะครับผม
ปึ๊บ
มันมันอ่าสวยๆ
โอ้ เฮ้ย
Dracula นะครับผมตัวนี้ได้
โอ
Dracula แบบฟอยล์อ่าสวยงาม
้
อันนี้มาจาก Dracula Series นะครับผมของจริงพี่
โซลินอยู่ในนี้ เงินแสนอยู่ในซองเอามาเอาละครับเราจะไปอันนี้ต้องช้าๆนะครับเพราะว่าทุกใบมีมูลค่าครับ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ เป็นเป็นฟอยล์เกือบทุกใบเลยนะครับผม ไม่ฟอยล์ก็ showcase นะครับ เดี๋ยวเราลุ้นตั้งแต่ได้
โอ้นี่เปิดมา
ลุ้นตั้งแต่ใบแรกได้เลยนะครับผม
โอ้โหนี่มาถึงก็ปล่อยแล้วครับมาครับปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ใช่ฟอยล์จะเป็น common uncom นั่นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ
ปั๊บ อือหือ
อืม ใครชอบฟอยล์ใครชอบเปิดแบบเนี่ยเน้นๆเนี่ยครับแนะนำเลย
อันนี้เลยบอกว่าเปิดแล้วรวยครับคำนี้พูดพูดมีจริงครับ
อืม รอดูอยู่พี่
อือหือ
โซลินหน่อยดี โอ้โห
โอ้โหนี่ฟอยล์ตลอดเลยนะครับตลอดทางนี้ฟอยล์เลยนะครับ
ใช่
โอ้โห
โอ้ย foil rare ลุ้นเน้นๆนะ มาแล้วจาก Commander เป็น
อ่า
X อันนี้เรียกว่า Extended Art นะครับ จะเป็นแบบไม่มีกรอบ อันนี้หาได้เฉพาะจาก Collector Booster เท่านั้นนะครับผม
อืม M
เฮ้ย Planeswalker
M
Planeswalker Planeswalker ว่ะ เอ้ยเขาแดคูล่าโอเค
เอ้ย โอ้
เฮ้ย อันนี้ถือว่าดี อันนี้ อันนี้หลายดอลนะ
mythic
mythic แล้วเหรอ ฟอยล์ด้วยเหรอ
เอ้ย
โอ้
โอ้
ยังสวย ยังโหด Three Sister of the Dead นะครับผม เฮ้ยสองนี่ยังโหดพี่ โหดจริงพี่
แต่บอกก่อนนะมูลค่าซองก็มันก็ต้องควรลุ้นอย่างนี้แหละนะ
อืม ไม่ต้องเปิดเยอะๆพี่อย่างนี้แหละ เน้นๆ มารอดตอนนี้แหละพี่
Mythic
โอ้โห
โอ้ย
Wedding Ring แบบ Extend นะครับ หาได้จากในนี้เท่านั้นนะ
Mythic
ไม่ดีแล้ว
อึ๊ด
เออเจคอบ
อ๋อ ถ้าอยากจะซื้อซื้อที่ไหนครับ หรือ pre อันนี้ต้องบอกก่อนบางอย่างต้อง pre-order นะครับ
ใช่ครับ
อาจติดต่อที่ไหนครับ
Nx Gallery เลยครับ อย่างที่บอกไปมีลาดพร้าว เจ็ดสิบแปด นะครับ บี ที เอส อาร์ ดี แล้วก็ Shopee ได้เลยนะครับผม
ครับแต่ยังบอกนะครับเมจิกบางรุ่นอาจจะต้อง pre-order ก่อนนะครับ
ใช
เพราะเนื่องจากว่าอ่าเรียกว่าสินค้าบางตัวเนี่ยที่เข้ามามันจะมีจำกัดมาก
่ มัน limit limited มาก ๆ นะครับผม
นะครับ ลองมาดูต้องติดต่อสอบถามดู แต่แนะนำนะครับเล่นไม่เป็นไม่เป็นไรเน้นสะสมเหมือนพี่โบครับ
ใช่ เน้นเปิดมันๆเนี่ยก็แค่นี้ก็มันแล้วเนาะ
<laughs> อ่า ครับเปิดมาปุ๊บแล้วก็เช็คราคาครับเพราะอย่างที่บอกว่าอันนี้เมจิกจะเป็นแบบเหมือนกับทั่วโลก
เออ <laughs>
คุณถือไปไหนเหมือนมีเงินอยู่ในตัว
อืมอืมใช่ แล้วก็มันมีราคากลางนะครับผมเช็คตามเว็บต่างๆได้เลยนะครับผม
อ่าก็ลองดูนะครับ ถ้ามีสนใจยังไงก็มาที่ เอ็น เอ็กซ์ ละกันนะครับตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ได้ครับผม ดีครับ